สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เลยสระบุรีมาได้สักช่วงหนึ่งนะครับ พอดีติดฝนครับ เราก็เลยแวะเข้าปั๊ม พี ที ครับผม พอดีทำบัตรดีวายนะ พี ที Max ครับ พี ที Max นะครับ สามารถเอามาใช้ในปั๊มได้นะครับ ที่เป็นจุดพักนะครับ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าครับ แล้วก็มีเตียงให้นอน ส่วนบัตรนี้เอาไว้ตีดแล้วก็เผื่อไว้ชาร์จบงชาร์จแบตนะครับแหนมาแล้วก็พักกลางทางได้ครับ ก็จะมีพวกพี่ๆสิบล้อครับ ที่จะเข้ามาใช้บริการกันนะครับ ก็ สามารถทำบัตรได้ที่ปั๊ม พี ที ทุกสาขาใน ประเทศเลยนะครับ มีติดไว้ครับ ไม่เสียหายครับ
คุณเมโม
ตอนนี้ครับเราก็ถึงเพชรบูรณ์แล้วครับ คืนนี้เราก็จะนอนที่นี่ครับ ฮอปอินครับผม
โหปิ้น
เออหูปิ้นครับ ก็เราจองมาก่อนครับ ถ้าไม่จองคงไม่ได้นอนที่นี่ครับ โอเค ที่นี่ครับเราก็จองผ่าน Agoda ไว้ครับ ประมาณหกร้อยใช่ไหม
หมด
หกร้อยกว่าบาทครับ ก็ถือว่าดีครับ โอเค อันนี้ก็เป็นห้องของเราครับ ก็ห้องก็จะแบบประมาณนี้ครับ ห้องน้ำครับ
สมัยก่อนนอนอะไรนะ แบบ เรือไฟจองอ่ะ เรือสามล้อ
อืม ครับ ก็ตามนี้ครับ ถ้าใครอยากแวะ พัก ระหว่างทางก็แนะนำครับผม ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม เลย รถเราเปิดก็วิ่ง ครับ ตอนนี้เราก็อยู่สามแยกที่จะขึ้นไปทับเบิกนะครับ ดูข้างบนครับ บนทับเบิกคิดว่าน่าจะเป็นแบบ ละอองฟุ้งๆนะครับ วันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนัก คาดว่าน่าจะเป็นแบบเป็นฟุ้งๆนะครับ ไม่ใช่หมอก เป็นแบบเป็นแพแน่เลย เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ไปทางนี้ครับ หล่มสัก แล้วก็จะขึ้นไปทางนาแห้วครับ โอเคครับ นะ เราเดินทางไปกันต่อเลย อืม อืม ถึงแล้ว ภูเก้าอะไร เก้าง้อม
เนาะ
อ่า ภูเก้าง้อมครับ ถึงแล้วครับ ถนนเส้นนี้มาก็สวยนะครับ โค้งเยอะ
แดดดีเลยแดดดี
แดดดีครับ น่าจะไหม้ครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิว เส้นนี้กันครับ ไปรีบข้ามเร็ว
ไม่เอา
นี่ โอ้
ไปเราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าไหม
ใช่ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ อ่า หลัง หลังจากที่เราเก็บ ชักภาพ ที่โค้งภูเก้าง่อมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าหมู่บ้าน นาแห้วครับ น่า น่า สายฝน สายฝนเทลงมาครับ อืม นะถ่ายรูปกันหน่อย
บังทำไมล่ะ บัง พยายามเหลือเกิน มาเพื่อมาดูถนน
ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว สุดท้ายก็ได้มาสักที
กี่ร้อยโลเพื่อมาดูถนน
ประมาณเกือบสี่ร้อยฮะ เกือบเกือบสี่ร้อยกว่าโลได้ ไป โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อ
อันนี้ไร่ลุงหนึ่งนะคะก็จะมี อันนี้ค่ะ นี่นะคะ ลานดื่มนะคะ มีลานกางเต็นท์นะคะ อันนี้ห้องเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีแค่ค่ะ มีต้นลำไยด้วยนะจ๊ะ ต้นตะขบค่ะ มีแค่ ให้นั่งคุย ว้าว นี่จ้า มีชุดอาหารเครื่องดื่มของแห้ง กันน้ำร้อน อ่า ลานหน้าบ้านนิดหนึ่ง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ง่ายๆ พัดลมหนึ่งตัว ห้อง โอ้โห น่ารัก มีมุ้ง มีห้องน้ำในตัว อ่า ง่ายๆ อ่า น้ำเย็น อ่า สนุกนะมึง
ครับ ตอนเย็นนี้เราก็อยู่ที่ตลาดคนเดิน นาแห้วนะครับผม อ่า เราเข้าไปดู กันว่ามีอะไรขายบ้าง ตลาดนี้ครับจะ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 จัดทุกวันเสาร์นะครับ ก็อาจจะเหมือนกับตลาด ตลาดนัดคนเดินทั่วๆไปครับ ที่จะจัดกันวันเสาร์ครับ น้องหนูครับ
เรามีนัดกันนะคะไม่ใช่เพราะตลาดนัดนะคะเรามานัดเจอกันนะคะ มามอบความสุขนะคะให้กับน้องๆนะคะอำเภอนาแห้ว
น่า อันนี้เราก็ได้กับแก้มแล้วครับ เป็นหอยเชอรี่ แล้วก็แมงพรุน
จะกินอะไรวันหลัง
ประเด็นคือตอนเย็นจะกินอะไร เดี๋ยวก็ดูเรื่อยๆแล้วกัน
นี่คือวัดศรีโพชัยนะคะ ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ตัวโบสถ์ สถาปัตยกรรมก็ได้มาจากทางโซนลาวแหละ สวยงาม ด้านหลังเป็นทุ่งนา คือดี
คือไปถ่ายรูปไง สุดแดนไง ตรงนี้ที่เรามาเมื่อวานครับ เป็นตลาดนัดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชายแดนไทยลาว บ้านเหมืองแพร่ครับ ตำบลนาแห้ว จังหวัดเลย